สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon 5 อีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาขับรถไฟฟ้าคันใหม่นะครับที่มาจากประเทศจีนนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นรถคันใหม่ที่มาในซีซั่นสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนซีรีส์เป็น Series 12 นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมนั่นคือรถ Xpeng P7 นะครับผมคันนี้คือรถไฟฟ้าคันใหม่นะฮะนี่นะครับผมรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรถ4ประตูนะครับผม คันนี้จะเป็นรถซีดานนะครับผมเป็นรถที่ผลิตจากประเทศจีนนะครับเป็น Xpeng P7 นะครับผม คันนี้จะเป็นรถไฟฟ้านะฮะนี่นะครับผม เสียงดูจากลักษณะเป็นรถไฟฟ้าแน่นอนครับคันนี้ แต่สำหรับคันนี้ผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับผมแต่จริงๆคันนี้เขาทำแข่งกับ Tesla เลยนะไอตัว Xpeng P7 เนี่ยนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับผมดูความเร็วสูงสุดนะครับผมคันนี้อยู่ที่190กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คันนี้เกือบ200เลยนะอันนี้คือ top speed นะครับผม ไม่สามารถสลับเกียร์ได้นะฮะคันนี้ มีถึงแค่เกียร์1เท่านั้นนะฮะอันนี้ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่192กิโลเมตรนะครับคันนี้ อันนี้คือแบบเดิมๆนะยังไม่ได้แต่งนะครับผมสำหรับตัว Xpeng P7 นะฮะ เขาบอกว่าไอตัว ระบบความปลอดภัยนี่คันนี้นี่มีระดับ5ดาวเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ความปลอดภัยนี่มีแน่นอนครับคันนี้ เดี๋ยวนี้เราหันมารักโลกกันบ้างนะครับผมเครื่องยนต์ ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเราไม่ใช้ครับเราใช้เป็นไฟฟ้านะครับผมสำหรับรถคันนี้นะ แต่ช้าเหมือนกันนะครับเนี่ยคันนี้ ไปเดี๋ยวเราจะ พากลับไปดูครับผมว่า ตอนที่เราแต่งเนี่ยมันจะมีอะไรให้แต่งบ้างนะครับสำหรับตัว Xpeng P7 นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันเลยครับผม เอาละครับผมเรากลับมาถึงที่บ้านกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆของรถคันนี้กันครับผม สำหรับ stat ของรถคันนี้นะครับผมจะเป็นรถไฟฟ้านะครับมี stat คือ Speed 4.1 Handling 5.1 Acceleration 5.5 Land 5.9 Braking 3.7 Off-road 4.8 นะครับโหแต่ผมว่า stat มันเน้นไปทาง Off-road เยอะไปไหมเนี่ยแบบเดิมๆเนี่ยนะฮะ อันนี้เราจะใส่เป็น Race Motor นะครับผมแต่เรามาดูของเดิมๆกันก่อนนะครับ เดิมๆนะครับผมแรงม้าจะอยู่ที่424แรงม้านะครับแรง torque 555 นิวตันเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ 2,060 กิโลกรัมนะครับผม อันนี้ถ้าเราแต่งเป็นแบบ Race Motor and Battery จะเป็น636แรงม้า แรง torque จะเพิ่มขึ้นเป็น982นิวตันเมตรนะครับผมโหเยอะมากนะ600แรงม้าจัดไปครับผมใส่เต็มสูบไปเลยนะครับ Aero and Appearance ไม่แต่งครับอันนี้ ส่วนยางหลังอันนี้เราใส่เป็น 275 มิลลิเมตรนะครับผม ใส่ไปฮะ track width ปรับให้สุดไปเลยครับอันนี้ ยางมีอะไรให้ใส่บ้างเนี่ยมียาง slick ด้วย มียาง slick ด้วย แต่ว่าวันนี้เราจะใส่เป็นแบบเดิมๆนะครับผมเราจะใส่เป็นแบบเดิมๆนะ ใส่เดิมๆไปฮะ มี differential เราใส่เป็นแบบ race ไปครับผมอันนี้ ใส่เบรกระดับรถแข่งไป Race Spring and Drum นะครับผม Anti Roll Bar อันนี้เราใส่ให้สุดไปเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้ไป โหอัปเกรดได้แค่เนี้ย อัปเกรดได้แค่นี้ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับรถคันนี้ อันนี้คือแบบแต่งเต็มสุดแล้วนะครับผมสำหรับรถคันนี้ จะได้ประมาณนี้ครับผมน้ำหนัก 1,595 กิโลกรัม แรงม้าอยู่ที่ 636 แรงม้านะครับผม 10,000 เครดิตครับถือว่าเบาๆครับคันนี้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู ทั้งคันกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับผม อันนี้คือ ทั้งคันนะครับผมเป็นรถบ้านเลยนะครับเนี่ยคันนี้มี4ประตูนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยนะฮะ โหด้านหลังนี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับผม ช่องเก็บของ ประตูมี4ประตูนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงหน่อย ฝากระโปรงเปิดไม่ได้ด้วยนะฮะ ประตูมี4ประตูนะฮะโห ข้างในสวยมาก โหสวยว่ะข้างในเดี๋ยวลองขอเข้าไปนั่งหน่อย โห โคตรล้ำอ่ะ ล้ำสมัยมาก อันนี้พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันนะครับผมว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะมาสตาร์ทครับผม ขอดู หน้าปัดเรือนไมล์เลยนะ โห อันนี้คือข้างในเนี่ย โหมีการบอกลมยางด้วยนะเนี่ย โห มีหน้าปัดบอกความเร็วด้วยแต่เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมคันนี้ โหคันนี้ถือว่าสวยนะครับผมถือว่าคันนี้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัว Xpeng P7 โอเคเดี๋ยวเราออกมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีกันก่อนนะครับว่าคันนี้มันมีสีอะไรให้เราเปลี่ยนบ้างนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีนะครับผมสำหรับรถคันนี้ คันนี้จะมีอยู่5สีให้เราเลือกนะครับมีสีดำมีสีเทา สีแดง สีขาว สีขาว2แบบนะครับอันนี้ มีสีแดงด้วย อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับนี่ใส่เป็นสีแดงเลยนะครับผม อันนี้คือสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ5สีมีสีดำสีเทาสีแดงและสีขาวนะครับผมอันนี้ผมจะใส่เป็นสีแดงไปเลยแล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะเอาออกไปขับกันเลยครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถ Xpeng P7 นะครับผม เอาละครับผมเรามาดูสำหรับรถคันนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเราเอาออกมาขับกันแล้วนะครับผมอันนี้ ไปครับ โห อันนี้คือช่วงออกตัวนะครับเนี่ยโหไวมากคันนี้ อันนี้คือผมยังไม่ได้จูนเกียร์อะไรเลยนะครับผม โห เหมือนจะแรงขึ้นมากเลยนะเนี่ย190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้โหถือว่าไวมาก โหแต่แรงขึ้นนะครับเนี่ยรถ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยคันนี้แต่ว่าความเร็วมันตันอยู่ที่190 กิโลเมตรนะครับคันนี้ ผมว่าน่าจะต้อง ปรับจูนเรื่องเกียร์หน่อยนะครับผม เพราะว่า รถมันแรงสุดไอ้แค่นี้จริงนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาปรับจูนกันก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับผมโอ้โหจูนลมยางเขาปรับไว้ประมาณนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โห อันนี้คือยางมันเป็นยางเดิมๆนะครับอันนี้คือยังไม่ได้แต่งยางเลยเพราะว่า ถ้าแต่งแล้ว คาร์ดมันจะเพิ่มสูงอะนะฮะ อันนี้แต่งไปประมาณนี้ก่อนนะฮะ โหนี่เราดึงไปที่ speed เยอะๆได้เลยนะเนี่ย ประมาณนี้ครับผม alignment ปรับประมาณนี้นะฮะ เขาปรับแบบค่านี้มาเลยอ่ะ นี่จูนปรับประมาณนี้แล้วกันนะฮะ differential ปรับเยอะๆหน่อยครับอันนี้ balance เอาไปเยอะๆเลยนะฮะ ตัว Spring เราปรับให้มันสูงๆไปหน่อยนะฮะ นี่ประมาณนี้พอ ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ฮะ นี่ครับผม ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือจูนที่ผมใช้นะฮะ โหแต่ออกตัวโคตรช้านะฮะ โหออกตัวช้าแต่ได้ความเร็วเยอะขึ้น ออกตัวช้าแต่ได้ความเร็วเยอะขึ้นแน่นอนครับโห ช้าจริงแต่ว่าได้ความเร็วเยอะครับอันนี้ โห ดูแค่ลักษณะการออกตัวนี้ถือว่าช้ามากเลยนะครับอันนี้แต่ว่าได้ความเร็วเยอะขึ้น ประมาณ290 กิโลเมตรอะครับ แต่คุมยากขึ้นนะครับผม มาสนามนี้แล้วกันนะครับผมมาที่ Horizon Mexico Circuit อันนี้คือข้างในนะครับผมโอ้แต่เลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ เลี้ยวก็ยาก เลี้ยวยากมากเพราะว่าไม่ได้แต่งยางด้วย มาเดี๋ยวเรามาแข่งที่สนาม Horizon Mexico Circuit กันนะครับผม แข่ง3รอบนะครับคันนี้ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันครับผมกับ Xpeng P7 นะครับผมสำหรับสนามนี้นะฮะไปครับผม Let's go ครับ มาครับได้เวลาลุยกับเจ้า Xpeng P7 ครับผม โห แค่เราดูจากทรงนี่ช้ากว่าคนอื่นเขามากเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเราจูนเกียร์ไปที่ speed เยอะนะครับผมมันเลยออกตัวช้า มา แซงขึ้นมาอันนี้มันจะดูง่ายไปหน่อยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นระดับแค่ Highly Skill Highly Skill ผมว่าน่าจะดูง่ายไปหน่อยนะเนี่ย โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ โห เหยียบไปครับ200กิโลเมตร เสียงถือว่าเงียบนะครับเนี่ยคันนี้ไม่ได้ดังจนเกินไปเพราะมันเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะครับ มา ทางตรงครับดูซิจะเหยียบได้เท่าไหร่ เหยียบได้ที่220กิโลเมตรนะครับผม โหไม่มีใครตามทันเลยอะ ไม่แฟร์เลยว่ะเดี๋ยวขอเอาใหม่นะผม มาเอาใหม่ครับผมรอบนี้เราปรับเป็นระดับโปรบ้างนะครับผม ดูซิว่าเราจะ ตามคนอื่นเขาทันไหมนะฮะ รอบนี้เราจะปรับเป็นระดับโปรนะครับผม เข้าโค้ง เข้าเลนนอกมาครับจังหวะนี้ไปครับแซงครับยาวๆผมโอ้ย โดนบล็อกไลน์เอาไว้ โอ้โหโดนขวางทางรัวๆเลย มีออดี้มี BM มาอุ้ยออดี้เขาแซงมาแบบนี้เลยว่ะ พี่ออดี้เขาแซงมาแบบนี้ ไปครับจังหวะนี้กดยาวๆไปเลย ได้แค่210กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไป โหมีแต่ BM ล้วนๆเลยอะ แก๊ง BM มาเยอะมาก ไม่รู้แก๊ง BM รอบนี้ทำไมมันมาเยอะแยะนะครับผม เฮ้ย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  โอ้โห เลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะครับเนี่ยคันนี้แต่ว่ามันจะเลี้ยวยากอะนะ อุ้ยโอ้โห Lexus RCF เรียบร้อยครับผม Lexus RCF ไปแล้วนะครับผม เข้าโค้งเข้าโค้ง มี Xpeng อีกคันหนึ่งครับข้างหน้า กับตัว Infiniti Q60 แซงเรียบร้อย ไป Infiniti Q60 ครับข้างหน้า มา อุ้ยโหแซงสวยครับอันนี้ อุ้ย เกือบไป ขึ้นมานำที่หนึ่งครับจังหวะนี้ เบรกหน่อยตรงนี้ โอ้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  จะว่าไปเลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ยคันเนี้ย โอ้ เลี้ยวอะไรมันจะยากขนาดนั้นครับเนี่ยคันนี้ เข้าโค้งไปหนึ่งทีปึ๊บ ไปครับรอบสุดท้ายฮะ รอบสุดท้ายครับอันนี้ เบรกหน่อย นี่เราทิ้งห่างมาตั้ง1วิได้แล้วนะเนี่ย1วิ2วิได้แล้วอะนะฮะอันนี้ เราเริ่มจะทิ้งห่างมามากพอสมควรแล้วนะฮะ โหเอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้แย่นะเนี่ยคันนี้ แต่สำหรับผมว่ามันเลี้ยวแบบ เลี้ยวยากอยู่แหละนะเพราะว่ามันใส่เป็นยางธรรมดาด้วย แต่ถ้าผมว่าใส่เป็นยางเลสอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเลี้ยวง่ายนะครับคันนี้ ไม่น่าเลี้ยวยากอะไรมาก แต่เครื่องถือว่าใช้ได้นะครับคันนี้ไม่ได้แย่มาก เสียงเงียบและแรงด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โห ถูกำแพงไปนิดนึง มาทางตรงครับจังหวะนี้เข้าโค้งไปหนึ่งที โอ้ยโห เลี้ยวแทบไม่ไปเลยคันนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะฮะ โห เลี้ยวยากจริงนะครับคันนี้ โหเอาจริงๆก็เลี้ยวยากเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ มาครับรอบนี้เดี๋ยวเรามาใส่ยางเป็นยาง slick บ้างนะครับผม โหใส่ยาง slick ทีนึงนี่ handling ตั้ง 6.1 ถือว่าได้นะครับผมมาเดี๋ยวรอบนี้เราเปลี่ยนเป็นยาง slick บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาออกไปขับบ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อสนามต่อไปฮะมารอบนี้ครับผมเราใส่เป็นยาง slick มานะครับผม โหใส่เป็นยาง slick เหมือนรู้สึกจะเลี้ยวง่ายขึ้นนะเนี่ย นี่เหมือนจะเลี้ยวง่ายขึ้นนะครับโห โหปัดเลยอะท้ายปัดเลยอะนะฮะ เลี้ยวทีหนึ่งนี่ oversteer เลยอะเมื่อกี้ ลองขับดูแล้วนะฮะ มาครับรอบนี้เดี๋ยวเรามาลุยแบบด้วยการใส่ยาง slick นะครับผมมา เจอออดี้ด้วย มีออดี้เปล่าวะ นั่นไงออดี้ด้านหลัง โหปอร์เช่ BM เรียบร้อยโดนแซงไป เบรกหน่อยจังหวะนี้ แซงไปเอ้ยเฮ้ยอย่ามาเบียดอย่ามาเบียดเราใจเย็นเพื่อน โหเขาเร็วกันมากเลยอ่ะ เขาเร็วกันมากเลยอ่ะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นระดับโปร ระดับโปรนี่เกือบยากสุดในเกมนะครับไอระดับโปรอ่ะ โหที่1กับที่2นี่ทิ้งห่างไปไกลมาก โหรอกันหน่อยสิพี่ Lexus RCF เสียงเป็น Lexus LFA เลยนะคันนี้ แซงไปไหนจังหวะนี้โห แซงมาโคตรสวย ไปอีก2คันครับข้างหน้า น่าจะเป็น RS4 Avant ครับข้างหน้า RS4 Avant ปึ๊บ โอ้ยโอ้โหรีวายเลยแบบนี้ชนบ้านคน เอาใหม่ รีวาย น่าจะเป็น RS4 Avant นะครับข้างหน้า มี BM ด้วย ออดี้ว่าไง แซงไม่ได้ด้วย ขอบคุณ thank you เหลือ BM ครับข้างหน้า BM โดนแซงไปเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ขึ้นมาสู่ที่1ครับผม และกำลังจะเข้ารอบสุดท้ายอ่ะ ไปครับผม แล้วเดี๋ยวเห็นใน Forza Monthly นะครับผมล่าสุดที่ผ่านมาเห็นมี Audi จะมีรถไฟฟ้ามาอีกคันหนึ่งนี่นะครับผมเป็น Audi e-tron น่ะนะผม Audi RS e-tron น่ะนะฮะRS e-tron น่าสนใจนะผมจะมาใน Series 12เนี่ยนะฮะ จะมาในฐานะซีรีส์ Progress นะครับผม โหแล้ว เห็นล่าสุดมีเบลลี่ มี Audi RS7 แล้วก็อีกคันนึงเป็นชื่อลิงก์อ่ะนะผมน่าจะเป็นชื่อลิงก์ แต่มี Audi เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ในสัปดาห์เนี้ยนะ Audi เยอะเหมือนกันนะใน Series 12อ่ะอาจจะเยอะหน่อยนะ Audi อ่ะ โหมาถึงเส้นชัยแล้ว ไวมาก เรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยไป โห พอใส่ยางสลิกแล้วขับง่ายขึ้นเยอะเลยครับคันนี้ ขับง่ายมากอ่ะ ง่ายขึ้นเยอะจริงนะ ป่าแถวนี้ก็สวยดีนะเนี่ย เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันสนามสุดท้ายตรงนี้นะครับผมเป็นสนาม Spring นะครับผม มา สัปดาห์นี้นี่จะมี Audi e-tron มาแน่นอนครับ แต่ว่าต้องทำ Festival Playlist ไป ต้องทำ2ซีรีส์อะนะครับผมสำหรับตัวไอ Audi e-tron นะที่ผมไปเห็นใน Forza Monthly มานะครับผม มาเดี๋ยวเรามาต่อกันสนามสุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงรายละเอียดใน Series 12 ที่จะมาด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผม Let's go ฮะ มาครับ Let's go ไปครับผม ได้เวลาลุยกันต่อครับ โหมี BM อะไรมาเพียบเลยนะฮะ Audi ก็ตามหลังมา สำหรับในส่วนของ Series 12 นะครับผมรถที่จะมาก็จะมี Audi e-tron Audi e-tron มี RS7 มี Bentley Bentley ล่าสุดเห็นนะครับผม Bentley เป็น Turbo R นะครับผม มี Link และอีกคันหนึ่งเป็นรถอะไรนะผมจำไม่ได้อะนะครับผมไออีกคันหนึ่ง ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับผมเป็นไอฤดูไอเนี่ยนะครับผมเป็นฤดูใบไม้ผลินะฮะ เฮ้ยนี่เราแซงขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ยโห ไวมากอะ เนี่ยใส่ยางสลิกปุ๊บขับง่ายขึ้นเยอะนะฮะ โหอะไรมันจะขับง่ายขนาดนี้ครับเนี่ย เบรกหน่อยเบรกหน่อย ขับเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะเนี่ยคันนี้นะฮะ เบรกหน่อยเบรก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  เป็นรถซีดานที่ถือว่าดีนะเนี่ยและคันนี้เขาบอกว่าขับได้ไกลถึงประมาณ 700 1,000 กิโลได้อะนะครับ700ถึง 1,000 กิโลได้คันเนี้ยนะฮะ โห นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าจีนจะพัฒนารถที่เป็นรถไฟฟ้าของตัวเองได้ ในเกมนี้มันก็มี Nio EP9 นะครับที่เป็นรถไฮเปอร์คาร์ของประเทศจีนอะที่เป็นรถไฟฟ้านะฮะ และมีไอตัว Xpeng P7 คันนี้นะครับที่มาจากประเทศจีน มี2คันแล้วอะนะครับที่มาจากประเทศจีนในตอนนี้มี Nio กับ Xpeng นะครับผม โค้งนี้โหโค้งนี้ไวมาก นี่เราเล่นเหมือนแข่งกับตัวเองเลยนะเนี่ยไม่ได้แข่งกับ AI อะ เพราะรู้สึกว่า AI เหมือนจะชนะง่ายๆมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องที่แบบจูนมาดีด้วยมั้งนะผม เพราะส่วนมากเล่นตัวเองก็มีพื้นฐานเกมอยู่แล้วนะครับผม Forza มาโหทางตรงครับจังหวะนี้ไปไปไป เบรกหน่อยเบรกหน่อยปึ๊บ เข้าโค้งดีครับจังหวะนี้ ถึงเส้นชัยแล้ว นี่ไวมากเลยนะเนี่ย เรียบร้อยครับผม โอเค เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ครับ โห ชนะง่ายมากอะนะผม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชนะง่ายอะนะฮะสำหรับไอตัว Xpeng P7 เนี่ยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Xpeng P7 นะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรถคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับรถ Xpeng P7 นะครับผม สำหรับในส่วนของซีรีส์หน้านะครับผมจะรอทำคลิปตัว Audi e-tron นะครับผมก็รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับซีรีส์หน้านะครับผม เอาละครับผมสำหรับวันนี้จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Xpeng P7 นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับอย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผมนะครับ และอย่าลืม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ